สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่14ค่ะเดือนธันวาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะเอามาเบิ่งแนวทางของปู่ค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะข้ามโขงมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่เป็นเลขธูปนะคะพี่น้องคะเฉียดไปแต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะเฉียดไปแต้มเดียวปู่แล้วจุดธูปได้35นะคะพี่น้องคะแต่ว่าผลประกาศออกมาเป็น4546นะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้ติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อติดตามคือเก่านะคะปู่เรามีแนวทางนกมะฮ้องบอกมาฝากค่ะพี่น้องคะนกมะฮ้องบอกมาฝากนกตัวนี้แม่นอีหลีที่พี่น้องนกมะฮ้องบอกอันงวดที่ผ่านมานี่รัฐบาลไทยนกมะฮ้องบอก452ก็ออก52นะคะพี่น้องคะ52ตรงๆเลยแต่ว่ามื้อนี้ปู่บอกว่านกมะฮ้องบอกเนี่ยเอาไปข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางนกฮ้องบอกมื้อนี้นะคะของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
อยู่
จ้าปู่คะขอกราบนมัสการค่ะจ้าปู่คะอะไรคะปู่
อัดเลย เจริญพรญาติโยมครับฮอดวัดแล้วเด้อฮอด ป่าช้าห้วยขาแข้งแล้วล่ะ พอดีมาฮอดก็เลยมานั่งอยู่ศาลา
ค่ะ
นี่ล่ะก็เลยดีใจกับญาติโยมทุกผู้ทุกคนอยู่ ที่ซอยหลวงปู่ ก็เดินทางมาจาก แม่สอดจากหลวงปู่ กะเลียง หลวงปู่กะเลียงนี่เพิ่นป่วยก็กำลังย่างได้เลยโยมเอ้ย
ค่ะ
กำลังย่างได้แล้ว เพราะว่า หลวงปู่กะเลียงเราป่วยมา3 เดือนกว่าแล้วย่างได้แล้วตอนนี้ฉะนั้นก็ ขอให้ญาติโยมทุกคนดีใจและสบายใจได้เด้อ
ค่ะปู่
เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ก็ขอให้ญาติโยมตั้งใจฟังจักหน่อยเพราะว่าการเดินมาเนี่ย นกตัวนั้นมันฮ้องนะมันฮ้องกับตัวเลข และอีกอย่างหนึ่งเลขลาวพัฒนาคันบอกงวดนี้มันออกงวดหน้าไปจังสั่นไหมโยม
ค่ะปู่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ก็พอดีก็บ่เป็นหยังดอกก็ถือว่าดวงผู้ลางคนก็ตามผู้ลางคนก็บ่ตาม
ค่ะ
ก่อนอื่นย้ำอีกทีหนึ่งขอขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจ และก็โดยเฉพาะ FC ของเบิ่งแล้วรวยทุกคนเด้อ โอนปัจจัยไปให้หลวงปู่ ย่างจากแม่สอดมา22 โลมาพักอยู่กลางทาง พอดีเราเว้าสู่เราฟัง
ค่ะ
เราก็เลยให้ FC โอนไปปัจจัยโอนไปโอ้พอสมควรอยู่โยมก็ได้ค่ารถ โทรเอารถมาฮอดวัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวห้วยขาแข้งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะ ก็เข้าเรื่องเนาะ
จ้า
ก็คือว่าจังซี่ดอกตอนมาพักอยู่กลางทางนั่นน่ะ แล้วก็หลวงปู่เราก็ให้ คนขับรถเล่าโทรหา
ค่ะ
ว่าฮอดไสแล้วโอ้ยฮอดไสก็ยัง กันนกฮ้องเราเด้พะนะเมื่อวานเราบอก
ค่ะ
นกฮ้องเราเด้นกตัวเก่ามาฮ้องแล้วพะนะ หลวงปู่ก็เว้าเลี้ยงนกนี่นกนี่ล่ะมันทำให้ได้ย่างอยู่เดี๋ยวนี้บัดนี้เพิ่นก็เลยหัวเอาตั้งใจฟังเด้อหาเทียเป็นยังบุญครับบ่เป็นก็แล้วไปแล้วว่า
ค่ะ
นกตัวเก่ามันมาฮ้องว่า244 52พะนะมันว่าจังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ
244 52พะนะเว้าแล้วเว้าอีกฮ้องตั้งหลายเทื่อแล้วว่านะหลวงปู่เราบอกว่าฮ้องโอ้ยหลวงปู่ผมก็สิเว้าให้
ค่ะ
FC ของเบิ่งรวยอยู่ดอกเพราะว่าผมมันก็ได้ย่างยอดนกตัวนี้ล่ะพะนะ เราก็เลยหัวก็ธรรมดาล่ะเลยเว้าสู่ฟังเนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นโยมก็ฟังไปเป็นแนวทางไป เพราะว่าหลวงปู่ก็ อาจจะสิว่าจังไดเนาะมันก็ตามภาษานก กำลังสิหายเหนื่อยมาฮอดดีใจมาฮอดวัด
ค่ะปู่
กับของอยู่ห้วยขาแข้ง
ปู่คะอัน
อันส่วน
นกฮ้องนี่สิไป
อันใดก็
ข้ามโขงหรือว่าไปอันรัฐบาลครับปู่นี่
ข้ามโขงข้ามโขง
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ข้ามโขงคิดว่าข้ามโขงละ244กับ52นี่นะ
ค่ะ
คงสิเป็นข้ามโขงล่ะ ส่วนว่ารัฐบาลนั่นเพิ่นคือว่าหลวงปู่เพิ่นบ่ตัวดอก หลวงปู่เพิ่นอยู่ห้วยขาแข้งนี่ล่ะอยู่วัด ที่หลวงปู่อยู่นี่แหละนะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่เพิ่นบอกเลขนี่ ปานจับว่างเด้3ตัวนี่ปานจับว่างเพิ่นเลยหนีไปเป็นเวลา3ปีเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นหนีไป3ปีเต็มนิยมเพราะว่า เพิ่นเลยกลับมา
อืม
เพิ่นไปสร้างอยู่หม้องใหม่ไปสร้างอยู่ใหม่สร้างโบสถ์สร้างวัดได้ก็ย้อนเงินเลขเงินหวยนี่ล่ะพอดีแล้วว่ากลับมามาห้วยขาแข้งเพิ่นกลับมา
ค่ะ
นี่ละมือเรากลับมาเป็นมือที่4ที่5แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเราเลยบอกเลขไว้ตามที่ส่งไปแล้วว่าบ่อยากให้ออกอากาศงวดแรก
ค่ะ
3ปีห่างไป แต่ก่อนเราอยู่นี่นะ
ค่ะ
เราอยู่ห้วยขาแข้งน้ำกันนี่ คันเว้าซื่อว่าหลวงปู่นี่แล้วอยู่หม่องนี้ โยมหูจักหมด หูจักดังทั่วประเทศเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าให้งวดนี้ผ่านไปก่อน
ค่ะปู่
แล้วว่าอย่าเพิ่งออกอากาศเด้อให้ผ่านไปก่อนเพราะว่าคันเป็นตะเก่าตะแก่นี่ปุ้ยเอากระสอบใส่เอาเงินละว่าเงินล้าน
ค่ะ
นะตอนนี้หลวงปู่ก็ยืนอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ใกล้ๆเราก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะหลวงปู่นะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าเอ่ยชื่อเพิ่น เอ่ยชื่อเพิ่นครับบอกว่าสถานที่เพิ่นอยู่เนี่ยห้วยขาแข้งนี่ โยมหูจักหมดเพราะว่าดังเป็นดังดีจนว่าเจ้ามือ เอามาคูมาขอร้องเราบอกว่าเจ้ามือได้จ่ายหลาย ได้จ่ายเงินหลายได้จ่าย เจ้ามือได้จ่ายเงินให้ คนซื้อหลาย3ตัวตรงๆนะเราบอกเรามาอยู่นี่ปี59
ค่ะ
ปี 2560 61 62 พอดี บัดนี้ลาวบ่บอกเด้
ค่ะ
มาอยู่ใหม่ลาวบ่บอก ลาวมาบอกคักๆ ก็คือปี 2562 63 นี่
ค่ะ
2 ปีเต็มๆ นี่แหละนะ ลาวบ่บอกเนี่ย บัดนี้ลาวเลยบอกถืกหลาย ลาวเลยได้หนี ฉะนั้นโยมน้อยหรือว่าโยมเบิ่งแล้วรวยก็ส่งให้ในกลุ่มเด้อก่อนเด้อ
อ๋อ ได้ค่ะปู่คะ
เพราะว่าหลวงปู่บอกว่าอย่าเพิ่งออกอากาศ เพราะว่ามันเป็นงวดแรก
ค่ะ
ที่หายไป 3 ปีเต็มๆ หายไปเป็นงวดแรก แต่ว่างวดต่อไปถ้ามันอันนี้เข้า มันเข้าสองตัวสามตัวกา เข้าสองตัวหรือสามตัวแล้ว หลวงปู่สิออกอากาศเลย เพราะว่าหลวงปู่กลับมาแล้ว นี่เป็นงวดแรก ย่านหัก ย่านบ่แม่นคือเก่าพะนะ
ค่ะ
เอาบ่มาหลายได้ 6 นาทีแล้ว ก็เลยขอให้ย้ำจักหน่อยว่า ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 15 นี้ โยมเด้อ นกตัวเก่ามันฮ้อง จักสิออกบ่ออกเนาะ เป็นแนวทางเด้อ 244 แล้วบัดนี้มันว่า 52 นำก้นแหม
ค่ะ
หลวงปู่เลยโทรมาหาเลย หลวงปู่ไอ้กะเลียงนั่นน่ะ
ค่ะ
244 52 บางสิแหม
ค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นลาวพัฒนาเด้อ แต่ว่าเลขใหญ่เนี่ยจะค่อยว่ากันเนาะเท่านั้นแต่ก่อนที่จบกะขอขอบคุณหลาย
ได้ค่ะ
บ่ลืมบุญคุณเบิ่งแล้วรวย ที่ซอยหลวงปู่เด้อ บัดนี้ได้ฮอดห้วยขาแข้งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขอเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆ นะคะ กราบนมัสการค่ะปู่ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งนะคะ พี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ปู่ลาวกะมีแนวทางนกมาฮ้องบอกนะพี่น้อง นกมาฮ้องบอกนะคะ พี่น้องคะ นกกะแม่นอยู่เด้พี่น้อง แม่นอยู่ค่ะ พี่น้องคะ นกมาฮ้องบอกอันรัฐบาลไทยเนี่ยกะเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้า 52 นะคะ มื้อนี้นกมาฮ้องบอกข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้อ ได้มานะคะ นกฮ้องบอก 244 244 แล้วก็ 52 เด้อพี่น้องเด้อ 244 กับ 52 นะคะ พี่น้องคะ อันชุดนี้เป็นแนวทางข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะ แนวทางนกฮ้องบอกนะคะ ข้ามโขงค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ บัดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแนวทางของปู่ค่ะ มื้อวันที่ 12 นะคะ ชุดนี้เป็นเลขที่ปู่ลาวจุดธูปเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นนกฮ้องบอกนะคะ พี่น้องคะ เป็นจุดธูปนะคะ พี่น้องคะ โอ้ เสียดายเนาะค่ะ พี่น้อง ซุยไปแต้มหนึ่ง เฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะ จุดธูปได้ 35 นะคะ พี่น้องคะ ได้ 35 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ประกาศผลออก 45 นะคะ พี่น้องคะ เสียดายมากๆ ค่ะ หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ แต่ว่าก็ติดตามคือเก่าเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้ง แนวทางข้ามโขง ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องเด้อ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ